สวัสดีครับที่นี่กับเช่นเคยนะฮะกับช่อง HopesGaming อ่ะมาเพื่อนวันนี้เราอยู่กับเจ้าดิโป้ offlane กันดีกว่านะครับ นี่ก็ประมาณบ่ายสองเนาะวันเสาร์ กำลังนั่งดูแข่งเอาอยู่นะเพื่อนโอ้ยเน็ต ping ซะด้วย
เรื่องไหนจากตำนาน
ตอนนี้เป็นทารอนกับ KLG
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะ
ชอบ ช่วงนี้นะรู้สึกหลายๆทีมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกันเนาะมีผู้เล่นย้ายเข้ามาใหม่มาอย่างทารอนก็เป็นอามอนพีเนาะเพื่อน แล้วเจอฮายาเตะอย่างเงี้ย <laughs> สามติดตามนี้ฮายาเตะมันมา offlane บ่อยมากเลยว่ะ เวลาเล่นชาลอตที่ผมโดนบ่อยมากเลยเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮายาเตะมันยืนกับ offlane ได้อะ อืม
กำลังเสริม
อืม มีริโป้ก็พอได้อยู่ ริโป้ damage มันแรง ตลอดมันไม่ใช่ damage burst อะตลอดเป็นต่อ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 อะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่อง
อืม โอเคเราก็ยังมี skill ที่ดูดเลือดได้อยู่
ได้เลยละมั้ง
ผม ไม่มาแต่แรก อะไรวะ เอ้ยป่ามาจบล่างแล้วว่ะ ไวแท้ เพราะฮายาเตะไม่มีทางเคลียร์ไอ้นกตัวนั้นได้เร็วขนาดนี้แน่นอน
นางคอยปกป้องอาณาจักร
อืม อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แป๊บนึงนะของเราเป็นกูดาวเปียลองตัดเลือดไม่ต้องออกตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันเอา dark เพื่อนมันเอา Dark Slayer เออจะตายจะตายเอาฟิกด้วย โอ้โหต้นเกมกูดาวนานนะ ไหวไหมเนี่ยเออโอเคสวย เดี๋ยวเมื่อมาช้ามากเลย <laughs> เดี๋ยวก็โอเคเดี๋ยวกูจะมา มันต้องเสี่ยงอย่างนี้แหละต้นเกม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
แข็งแกร่งขึ้นเมื่อ
ที่จ้า ต้องไปไฟข้างบนก่อน
ถอย
เอาเพื่อน โอ้โหมันได้สองวับเลยเหรอเพื่อน
ไม่มีใครก้าวผ่าน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม อืม มันยังไม่4 นาทีเนาะ ป้อมมันยังไม่แตกหรอก ตอนนี้ผมจะบิว
ไหนจากตำนานที่เป็นเรื่อง
แต่ค่อนข้างเป็นอาจจะ damage หน่อยนะเพื่อนๆเพราะฮายาเตะมันคล้ายเราทะลุอยู่แล้วอะ
has been defeated.
ไม่มีอติด้วยเราอ่ะ <laughs> ไม่มีอติด้วยทะลึ่งเข้าด้วยประเด็น เดินเลยเพื่อนเดินเลยเดินเลยเราเดินกันเลยดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอกเพื่อนเหรอ
skill ultimate
บอกเพื่อนไว้ก่อน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ใจเย็นเพื่อน ตอนนี้ฝั่งนู้นเขาก็ไม่มี support นะเว้ย เราต้องฟาร์มต้องใจเย็นนะแต่ทำไมตายไปหนึ่งเงินนำวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยามไม่พักเลยเปิด ulti ก่อนเลยคอนโทรลเลอร์ เออข้างล่างสองตัวตัวอื่นได้เสียกันยังเพื่อน <laughs> ข้างล่างสองตัวตัวอื่นได้เสียกันยังครับ
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
คือผมจะใช้ จริงอย่างไฮยาเตะมันก็นี่ไม่ยากนะเพื่อนถ้าเล่นริปโป้ถ้าเขาใช้ skill สองเมื่อไหร่เขาก็จะเหลือแค่ ulti ใช่ ulti กับ flicker เขาไม่ได้เอา purify มาเนาะ โอเค skill สองแล้ว ต้องเหล็กนิดนึงอ่ะ เออ คือทัดโช
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โช โช เออคือทัดโชคือทัดโช อืมเออคือทัดโชคือทัดโชคือทัดโช เออลิโป้มันยืนกับไฮยาเตะง่ายกว่าเยอะเลยเว้ย หรือว่ามันแล้วแต่คนวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนเจอชาร์ลอตนี่ตอนเอ้ย ตอนนี้ผมเล่นชาร์ลอตที่โอ้ผมเจอไฮยาเตะผมยืนไม่ได้เลยเพื่อน โคตรแย่เลย น่าเบื่อเอ้าทำไมมันไม่ตีป้อมอ่ะโป้จ๋า
Team has destroyed a tower.
skill ultimate
แจ้งครับ
พร้อมแล้วป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่าที่เป็นเราพร้อมแล้ว เดี๋ยว เพื่อนเพื่อนเพื่อนถ่าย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 
An ally has been defeated.
อือ
Ultimate.
โหเลือดเราน้อยมากเลยว่ะตอนนี้ ไม่อยากดันต่อแล้วว่ะ แบบว่าข้างบนมัน late game ด้วยแหละ
Enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยว สอรอเลยนะเพื่อนสอรอเลยนะเพื่อน
Team has destroyed a tower.
สอรอเลยเพื่อนสอรอเลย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  เฮ้ยเฮ้ยสอรอเฮ้ยผมบอกสอรอเพื่อน เอา นี่ต้องไปล่างเลยนะ <laughs> โอ้ย
ถูกโจมตี
ตะคอมันมาแล้ว ตายตัวบางเยอะเล่นดาบขี่ได้ โอ้ object เรายังสูงอยู่เลยว่ะ ฮะแต่อยู่นี่ แวนก็อยู่นี่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยกูต้องรับ carry สองตัวเลยเหรอวะ ไอ้นู่นแม่งหันหัวลงมาอีก อ้าวเพื่อนอย่าปล่อยซึมกูอย่างนี้สิ กันไงอะหมาม่วงด้วย ก็แลกกลางกันไปแล้ววะ ไม่ได้อะ ฝืน ฝืนไปแต่ carry เขาสองตัวอยู่กับผมอะ
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
อืม อะไรวะ เขาทะเลาะอะไรกัน สอถามความรู้คืออะไรหมายถึงคำว่าสอรอเพื่อนสลับไงเพื่อน อืมอืม อือ ฮึดฮัดโช อ้ายละครมาไปแล้ว อันนี้มันเหลี่ยมนี่หว่า เออไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปดีกว่า ป้อมบนแตกเฉย อะไรวะ ตัด dark สักตัวไหมเพื่อนผมอยากได้ Dark Slayer มากเลย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
ต้องช่วยรับกลางก่อนดีนะ เรื่องครูดาวอยู่ เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นทอยเนาะ เอ้ยเป็นกูสิกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ทอย ว้าว กูอีกแล้วกูอีกแล้วปล่อยบนไปเลย
ออกมาแล้ว
เออกูอีกแล้ว กลางเพื่อนกลางได้นะกลางได้นะโอ้ยูเอนั่นกันวะ ทำไมตอนนี้เราโดนโฟกัสเดียววะเพื่อนหรือเราแหลมเหรอก็ไม่เชิงนะ <laughs> บัตเตอร์ฟลายมันอยู่กลางหน้ากูอีก นี่เกมที่สี่กำลังจะเริ่มแล้ว ชาลอตแอนเคจีนี่ผมก็เปิดทีวีดูอยู่เนี่ย แต่เปิดแบบเสียงเบาๆไม่รู้เพื่อนได้ยินไหมนะครับ
An ally has been defeated.
อีลิ late game เนาะ พอเข้าใจได้อยู่
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาอีกเวฟแล้วเพื่อน อืม เพื่อนกันไงอะเพื่อน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ว่าเราเล่นรวมกันดีกว่าไหมเริ่มแยกเริ่มจะตายแล้วเนี่ย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ข้าจะคอยปกป้องนาง
แพ้เตะด้านล่างอีก อ้าวผมก็ไปล่างอีก โอ้ย
ดูแลป้อม
ไม่เคยสู้เพื่ออะไร
รวมตัว
การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย
อืมเอ้ย ก็เหนื่อยจริง โชว์ อ๋อตั้งอายาเขาก็น่าจะเริ่มพอรู้แล้วว่าเราเริ่มแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
เอ้ยไม่น่าเอาบัตรมาเลยบัตรมันล้วงยากอะไปล่างอีก โอ้ย นั่นไง เพื่อน ปิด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  ปิดปิด โอ้โห โอ้ อะไรอ่ะ ไม่ขนาดมาปิดเนี่ย damage แกลง carry ไปไหนหมดวะ โอ้ มาฝั่งมันก็ดูเล่นง่ายยังไง มันตัวผมมันดูเล่นยากไปเลยว่ะตอนนี้ทำไมวะ แบบอย่างว่าคนเดียวมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพื่อนๆ <laughs> ขนาดฝั่งตรงข้ามตัวเขาก็อุตส่าห์แบบบางๆหมดเลยนะ ยิ่งตาเนี่ยป่าไม่น่าเปิดบัตเตอร์ไฟยังไงก็ไม่น่าเล่นเพื่อนบัตเตอร์ไฟเจอนาคอสเจอไฮยาเตะตามไงผมถามแค่นั้นแหละ
เราถูกโจมตี
จริงป่ะ เจอไฮยาเตะเจอว่าคือตอนแรกเขาก็เลือกระหว่างซิลแพนด้าสักพักเป็นบัตเตอร์ไฟมาโอ้โหเอาเลยคือมันเล่นได้เพื่อนบัตเตอร์ไฟแต่ล้วงได้ปะล่ะเออเอาแค่นั้นก่อนไอเล่นอ่ะมันเล่นได้ไม่มีใครเขาบอกว่าเล่นไม่ได้อ่ะ มันล้วงได้ไหมเอาแค่นั้นก่อนดีกว่า เอาเนี้ย อืม
โหดเกิน
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน
เนี่ยเตะมี buff แดงนะเนี่ย
การต่อสู้ของข้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> อึดฮัด มันเลยมันไส้แล้ว
ข้าจะคอยปกป้องนาง
อืม เอ้ยทำไมกูกลับไปรับคลิปอยู่วะเนี่ยเอ้ย อายาคงบอกที่โป้มเหนื่อยไหมเพื่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เหนื่อยมากเพื่อนเหนื่อยมากครับ ขบวนกูจะแตกไหมครับเนี่ย
ไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน การต่อสู้ของข้า จะต้อง แยกพัฒนา
โอ้ ดูดิดูมันซ้อนกันดิ โอ้โห ทำไมเขาซ้อนกันดีจังวะ เขาซ้อนกันดีมากอะนะเพื่อนนาคอสไม่ว่าจะเป็นนาคอสเป็นอะไรเขาลงมาปิดกันเร็วมากนะเหมือน
ในของเรา
ฝั่งเขาพร้อมใจที่จะมาปิดแต่ฝั่งเราพร้อมใจที่จะออกไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตรงกลางอ่ะเพื่อน
ในของเราถูกโจมตี
แต่บัตเริ่มมีเงินแล้วนะ แต่เกิด อันนี้ทั้งชิ้นแล้วกัน damage เราก็ล้นแล้วตอนเนี้ย damage เรามันปิดได้ทุกตัวแล้ว เพราะเพื่อนเมื่อกี้อะไรผมเข้าตัวบางเสร็จปุ๊บนาคอสรอซ้อน
ปล่อยให้เป็นหน้าที่
เพราะไอ้ตัวบางของมันแต่ละตัวโอเคผม burst ตายหมดแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะว่า Dark Slayer เพื่อนเพื่อน Dark เพื่อนเพื่อน Dark Slayer เพื่อน
ในของเรา
Dark Slayer เพื่อน
ตี
โอ้โหโอ้โหแรงกันอีกแรงกันอีกลิโป้
วีรบุรุษงั้นเหรอ
ต้องรอเอา Dark อะเพื่อน
การให้คนรอบ
Dark 15มันเกิดแล้ว
โจมตี Dark Slayer
เดี๋ยวผมนี่ให้
ระวังมังกร
โอ้ใครเรียกอยู่ล่างอ่ะใครจะตีดาววะ
หลีกไป เรื่องไหลจากภูเขาเป็นเรื่องจริง
แต่ยังไม่เอานะยังไม่เอานะ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครทำ
เออ carry ตายตอนนี้ โอ้ยเมื่อกี้เองไม่เห็นนาคอสกันเหรอเพื่อน โอ้เราเสียสองอ่ะ
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้า
ต้องยกพิกซี่ให้โดนอ่ะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ต้องยกริปโป้ให้โดนอ่ะ
ข้างต้อง ทุกข์เท่านั้น
โอ้ อะไรครับเนี่ย อืม
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ ตายกันทีละตัว อืม
โจมตีโจมตี ฮายาเตะป้อมในของเราถูกโจมตี
เนี่ยช่วงนี้ผมก็อาจจะ นี่แหละครับแม่งโอ้โหเพื่อนคิดเอาดิผมจะขึ้นคอน จะขึ้นอยู่แล้วแพ้ไป10ตา อืมอยู่คอมสองจะไปคอมสามแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแพ้ไป10กว่าตาโอ้โหแบบมันน่าเบื่อมากเลยว่ะไม่รู้ว่าเพื่อนมัน อยากว่าเนาะมัน solo rank อะเออเราว่าไม่ได้เพราะเราก็ไม่ได้ว่าเราจะเล่นดีที่สุดตลอดอยู่แล้วเนาะเออแต่มันพลาดกันเยอะเกินไปหน่อย ตายเทียตัวเทียตัว น่าจะรวมแล้วอะแล้วมันเสีย dark ด้วยเพื่อน
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวก็ตายแยกกันเดินกันนะทำไมไม่รับตามหน่อยอะครับ เนี่ยผมเปิดตรงกลางให้เห็นแล้วเนี่ยสองตัวเนี่ย
หลีกไป
จะมากันยังอะเพื่อนดูดินาตาย่ามันยืนง่ายจังวะดูดิทำไมไม่มาปิดกันอะ ทำไมไม่มาปิดกันวะเพื่อนถามจริงเนี่ยกูยืนให้มัน skill ใส่กูจัดๆเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเพื่อนคิดเอาดิผมยืนตั้งนานอะเพื่อนไม่มาแต่พอเป็นฝั่งพวกมันเพื่อนมันฝั่งเขามาปิดเราอย่างเร็วโอ้โห ไม่เข้าใจว่ะ
ต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
อ้าวแล้วตอนต้นเกมมึงไม่ลุมกูกันเหรอ แบนมาปะวะ
ไม่มีใครกล้าผ่านข้าไปได้
แบนติแม่ง เอ้ยอย่าดันสูงกันดิเพื่อน
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
หลีกไป
เอาเป็นว่าเรามาเอาคอนเทนต์กันดีกว่า
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
อืม
ถอย
ระวังมังกร
โหดูดิเห็นไหมสอนกันดีดี อ่ะ
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ฮัทโชโชโช เออโชโชบัตมาเพื่อน โอ้โหเปิดอติก่อนแล้ว
ผ่านข้าไปได้
มีดีบิชัวกดไม่ติดด้วยประเด็น โอ้แล้วทำไมมันกระตุกงี้วะเนี่ยอ๋อโทรศัพท์แบตจะหมด โอ้โห
ยังไม่พร้อม ป้อมในของเรา
เฮ้ย
ถูกโจมตี
ไอ้เตะมันเดินมาทางนี้ว่ะ <laughs> แม่กูก็จะหมด
ฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
อ้าวป้อมกูแตกหมดซะแล้ว
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
เฮ้ยติดคือ
ยังไม่เคย
เอ้ยเพื่อนมาทางนี้เพื่อนโอ้โหถอยเลยถอยเลย
Defeated.
อืม
Double kill. สุดยอด skill ultimate ยังไม่
อันติเมตผมยังไม่พร้อมนะเพื่อน
Shut down.
อยู่ไหนกันวะ เออ
Destroyed a tower. Your team has destroyed a
มันตันจบได้เพื่อนเนี่ยกีมันเข้าอ่ะเพื่อน
รวมตัว
เฮ้ย เอาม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 า
Dark Slayer ให้ที
เอาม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 าเอาเลยก็ได้
Dark Slayer
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
เร็ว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 ป่า ไม่มีผลิตนะเนี่ย เฮ้ย ขออนุญาตรีเลยขออนุญาตรีเลยขออนุญาตรี รีกันไป อืม
เรื่องไหนจากตำนาน
เออเบื่อ
An enemy has been defeated.
ข้าได้เลยละมั้ง
ถอย
เอาบอกว่า
ไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย
เพื่อน พุทธโช โช เออเอาเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า เอาไปใช้กันนาคอสเนาะ ต้องรอทีเรีย คือผมอยากไปทำบนนะเว้ยแต่ผมกลัวเพื่อนตายอะ เพื่อนไปรับทีนี้ก่อนไปรับทีนี้ก่อน เอามาเพื่อนมาเล่นนี่มาเล่นนี่ มาปิดข้างหลังให้หน่อยคนหนึ่งดิ โอ้โห อะไรวะ มันจะแพ้นะเนี่ยไม่มีใครกัน carry กูเลย ไอเรามันกันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะดูดิ carry แม่งโดนปาดมาแป๊บเดียวตาย โอ้โห เอ้าเคียวผมแตกไปแล้วเหรอวะ ผมนึกว่าเคียวผมยังไม่แตก ไอ้เคียวผมแตกไปตอนไหนวะ ตรงกลางมันเคียวไฮยาเตะแตกไหมเหรอเคียวผมเหรอ <laughs> เฮ้ยเคียวผมแตกไปตอนไหนวะ ผมจำไม่ได้วะ คิตตี้ไปรับอาญาหน่อยเพื่อน โอเคจบ แพ้อย่างนี้แพ้ สวยใช่สวย ใช่สวย โอ้ยทำไมมันโอ้แบตเรามันน้อยอะเนาะ อ้าว ทำไมวะ ตั้งแพ้มา10 กว่าตายังไม่ชนะเลยเพื่อนคิดเอาดินี่คอม2ผมตกไปคอม3เนี่ยตาเนี่ย มันเพราะอะไรวะ ฝั่งเขาตัว support ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะเดินเช็ค map เช็คอะไรก็ไม่ได้ แต่เขาซ้อนก็ดีมากโดยเฉพาะนาคอสอะเสมอปะเนี่ย เอาเนี่ย ตามนั้นนะตัวแรงอะมันทำให้ผมรู้สึกเบื่อเบื่อมากช่วงเนี้ยเวลาเล่น ROV ตอนนี้นะผมเลยไม่ค่อยแบบได้ลงคลิปเท่าไหร่อะ มัน fail อะเห็นไหม ลงมาคอม3แล้ว มัน fail อะรู้สึกมัน fail มากนะในเกมเจอแบบเนี้ย เอาละครับถ้าหากเพื่อนๆที่เราผิดเออค่าเข้าไปชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจของที่ต่อไปด้วยนะและการกดไลค์ของช่องเราและของเพจให้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว See you.